สวัสดีครับ วันนี้ทำคลิปแกล้งลิก้าครับ เดี๋ยวจะให้ลิก้าชม natto ครับ ว่าเขาจะโอเคไหม กับรสชาติและกลิ่นครับ อ่าลิก้าครับ พ่อมีอะไรในนี้ให้ดูครับ ลองดูสิ หนูจะชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบชอบเหรอ natto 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 ว้าว
อืม
ว้าว ว้าว เป็นไงลูก กลิ่นโอเคไหมลูก
กินกิน
กลิ่นโอเคไหมลูก
หอมไหมหอมไหมอะดมดิ
หอม
<laughs> ทำไม
เหม็นเหม็นเหม็น
ไม่หอมหรือเหม็นอ่ะหน่อยดม
น้ำหอมเหม็นเหม็นเหม็น
เหม็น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 เออเขาก็รู้กลิ่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ไม่เคยได้ได้ลองนะครับ แต่ว่าเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นว่าอร่อยนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ